เดี๋ยวเราจะชิมแบบยังไม่ใส่เลมอนก่อนว่าเป็นไง อ่ะ นุ่มมากทุกคน Fresh oh my god รู้สึกสดชื่นมากๆค่ะคุณ
ใช้วุ้นแปลภาษาแล้วกัน
ข้างในเป็นอย่างนี้แล้วเราจะเอาขึ้นมายังไงเช้าวันใหม่แล้วนะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะไปกินข้าวหน้าปลาไหลกัน ก็แบบดูรีวิวมานะ อันนี้มันจะเป็นร้านแบบมิชลิน1ดาว แล้วก็น่าจะคิวยาวด้วย ก็เลยจะไปจองก่อน ซึ่งตอนนี้นะ 8:47นะ แต่ว่าร้านมันน่าจะเปิด 10:30 11:00 น่าจะเปิด 11 โมง แต่เราไม่แน่ใจว่าเสาร์อาทิตย์ก็เปิด 11 โมงหรือเปล่า แล้วก็เหมือนคนก็จะไปต่อคิวรอกันอะไรเงี้ย คือถ้าโดนรอบ2นี่คือรอนานแน่นอน เพราะฉะนั้นเราอยากจะไปให้ทันรอบแรกนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวดูนะว่าจะไปทันไหม แล้วก็เมื่อกี้หลงอีกแล้ว เพราะว่าวันนี้ต้องมาสายใหม่ ก็คือเมื่อวานไปสายกินซ่า ถ้าวันนี้มาสายฮิบุยะ ฮิบิยะเหรอ ฮิบิยะไลน์นะ เป็นสายสีเทา แล้วก็เหมือนกับแบบมันแยกฝั่งกันอีกแล้ว แล้วก็งงนะ ต้องมาดูป้ายแบบดีๆ คือจริงๆมันก็คงไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ว่าเราต้องแบบจำมาเลยว่าเราจะไปแบบสถานีอะไร H20 อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูว่าแบบเลขไหนถึงเลขไหนอยู่ฝั่งไหนอะไรเงี้ยให้ดีเนาะ แล้วก็อ๋อ อันนี้เราจะไปสถานีมินามิเซนจูอยู่ H20 นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าน่ากินไหมไป มาเช้าไปนะทุกคน ความกลัวหลงแล้วก็ความอยากกิน ก็มาถึง9 โมงใช่ป่ะ แล้วแบบว่า ร้านมันยังไม่เปิด ทีนี้คือร้านมันเปิด 11:30 เนี่ย ก็เลยมาหาที่นั่งก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปต่อคิวตอนประมาณ 10 โมง ก็ เลยเดินมาเรื่อยๆ แต่ว่ามันเจอเบอร์เกอร์คิงนะ แต่ก็เจอลอสันเจออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ามันไม่มีที่นั่งกินนะ ก็เลยมาแบบเบอร์เกอร์คิง ก็เดี๋ยวนั่งยาวๆสักชั่วโมงหน่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวไปต่อคิวกันตอน 10 โมงนะคะ ตอนนี้มาถึงหน้าร้านแล้วนะทุกคน 10:15 เราจะบอกว่ามีคิวแล้ว แต่ก็ได้อยู่ทันรอบแรกแหละ
เป็นป้ายที่เขียนว่าร้านโซเอา อาจจะแบบ รอบแรกเหรอ
เพราะว่าคือร้านนะคะเปิด2รอบคือกลางวันกับเย็น
เหรอ
ใช่ แล้วเหมือนกลางวันก็คือน่าจะรับแค่นี้แล้ว ก็คือปิดคิวแล้ว
อืม
น่าจะได้2รอบมั้งแล้วก็ตอนเย็นค่อยเปิดอีกรอบหนึ่ง
แล้วมีคนอีกประมาณ6-7 คน
ที่ไม่ได้หรอ
ที่อยู่หลังป้ายแต่ไม่รู้เขาจะต่อหรือเปล่า
สุดยอด ตอนนี้กำลังจะได้เข้าร้านแล้วนะคะทุกคน เราคือล็อตแรกที่น่าภาคภูมิใจสุดๆ แต่เราไม่รู้ว่าในร้านจะเอากล้องเข้าไปถ่ายได้หรือเปล่า คือข้างในแบบ feel สวนเวอร์อะสวนญี่ปุ่น ไกลมาก ทุกคนตอนนี้ก็ได้แล้วนะ อย่างแรกที่เราสั่งไปนะคะ คือโยกิโทรีนะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ น่ากินปะน่ากินมาก อันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบไก่ย่างซอสนะ แล้วก็เขาก็เสิร์ฟพร้อมแบบมีเลมอนด้วย แต่เดี๋ยวเราจะชิมแบบ หมูกัวหยดอ่ะ เดี๋ยวเราจะชิมแบบยังไม่ใส่เลมอนก่อนว่าเป็นไง อยากให้ทุกคนเห็นความน่ากินนี้ โอ้ร้านนี้ใช้กล้องไม่ได้นะ สรุปเราก็เลยใช้มือถือนะทุกคน หน้าก็จะแบบบานๆนิดนึง นุ่มมาก แต่คือมันไม่ได้รสซอสแบบเข้มข้นขนาดนั้นนะ แต่คือมันย่างมาพอดีอะ จานที่2มาแล้วนะคะทุกคน จานที่2ก็คือไข่ม้วนไส้ปลาไหล ปลาไหล ปลาไหลมาเลย นี่นะ น่ากินไหม อย่างนี้แหละ น่ากิน ขอจิ้มซอสหน่อย อ่ะ ตาลอยเลยอะ หอม นุ่ม อร่อย ไข่ม้วนมันจะหนาๆนุ่มๆอ่ะ แล้วก็ ปลาไหลก็แบบ มีความนุ่ม แล้วก็แบบมีกลิ่นซอสอะไรอย่างเงี้ย คือรสชาติมันจะไม่จัดนะทุกคน คือมันไม่ได้แบบเข้มข้นแบบโหเข้มมากอะไรเงี้ย แต่ว่าคือรสชาติโดยรวมมันพอดี แล้วก็รู้สึกว่ามันแบบ มันดูเป็นอาหารแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาหารที่มันไม่ได้ปรุงแต่งหนักๆอ่ะ เอาใหม่ ก็คือพูดว่าอร่อยนั่นแหละ เดี๋ยวชิมปลาไหลอย่างเดียวหน่อย นุ่มมาก นุ่มมาก ไม่มีกลิ่นคาวเลย ข้าวหน้าปลาไหลมาแล้ว พร้อมยังคะทุกคน กินเลยปะ ขออุ้ยนุ่มมากทุกคน คือแบบโอ้ย ขออนุญาตชิมแต่ปลาก่อน นุ่มมาก คืออันเนี้ย มันจะเป็น feel เหมือนที่เราไปกินที่เคนซากุที่ไทยอ่ะคือมันจะเป็น ซอสที่มันไม่ใช่ซอสเทอริยากิแบบบ้านเราเนอะปะคือเทอริยากิบ้านเรามันจะเป็นแบบเหนียวเหนียวหวานหวานใช่ปะแต่อันเนี้ยคือมันจะไม่ได้ส่งรสหวานออกมาแบบนั้นแล้วก็ไม่ได้เหนียวเหนียวอ่ะ คือมันแค่จะช่วยทำให้ ตัวปลามันแบบชุ่มนุ่มแล้วก็แบบชุ่มนุ่มเลย <laughs> ชุ่มมากขึ้นแล้วก็เหมือนแบบขับรสมากขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้แบบไม่ได้เป็นรสหวานอ่ะเออ อร่อย แต่ถ้าคนชอบกินเทอริยากิแบบบ้านเราแบบหวานๆอ่ะอาจจะไม่ชอบนะคือมันไม่ได้ feel นั้นเลยมันเป็นเทอริยากิคนละแบบกัน โอ้ยนี่นุ่มมาก อร่อยอ่ะ ตอนนี้กินเสร็จแล้วนะทุกคนก็ โดนไปทั้งหมดประมาณ 11,232 เยน ก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทประมาณ 3,000 กว่าบาทถามว่าโอเคไหมก็โอเคนะคือรสชาติมันจะเป็นแบบ เขาเรียกยังไงอะมันเป็น feel แบบ original อะคือมันจะไม่ใช่แนวแบบว่าซอสเทอริยากิแบบบ้านเราที่เป็นหวานๆเหนียวๆแต่มันจะเป็นแบบ เป็นซอสที่เหมือนผ่านการหมักนู่นนี่นั่นมาแล้วมันจะเป็นแบบ ใสๆแล้วก็ มันไม่ได้มีรสหวานหรืออะไรอย่างนั้นอะ อธิบายไม่ถูกมันเป็น feel แบบ original อะเข้าใจป่ะนั่นแหละแล้วก็ปลาไหลนุ่มมากนุ่มแบบดีไม่คาว โอเคก็จริงๆเราว่ามันมาลองสักครั้งอะมันก็โอเคอะแต่ถามว่าถ้าแบบมีรอบหน้าจะมาไหมก็อาจจะแบบไม่ได้แบบต้องมาที่นี่ก็ได้อะไรเงี้ย พอได้ลองแล้วมันก็สบายใจไงโอเคเดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อดีกว่า อ๋อนี่เมื่อกี้ยังไม่ได้เมาส์ ไปกดน้ำมารสพีชกินพีชสักอย่าง
อืม
140 เยน 30 กว่าบาท 40 บาท ไหนต่อนะอ๋อจะไป Akihabara มันจะเป็นที่แบบว่าขายของเล่นอะไรเงี้ย เหรียญที่นี่จะงงๆนะใหญ่เล็กก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นยังไงดูตามนั้น พอหยอดเงินเสร็จใช่ปะมันก็จะขึ้นมาว่าอันไหนอะที่เรากินได้บ้างคือเราหยอดไป130อย่างเงี้ยเนี่ย140 160มันก็จะไม่ขึ้นไฟให้กดได้อ่ะเราก็จะกินอันนี้แล้วก็กด กินเป๊ปซี่ธรรมดามากเลยอะ โดนหลอกว่าวะ130 เยน ยังไม่ออกบอกตรงนึกว่าแบบซี่ธรรมดา Refresh Oh my god รู้สึกสดชื่นมากๆค่ะคุณ
ขนมเมื่อก่อนอะที่มันเป็น โคลาขวดพลาสติกโคลาปลอมที่มันเกล็ดสีน้ำตาลน้ำตาลอะ นึกออกปะ
ไม่ออก คนละวัยไง
ที่เป็นขวดพลาสติกขาวๆแล้วเป็นรสโคลา
อ๋ออ๋อ
นั่นคนละวัยเอาวัยเดียวกันแล้วแหละ
อ๋อเป็นไงนึกไม่ออก
กินเหมือนไหม
แล้วมันต่างกับเป๊ปซี่ธรรมดาขนาดไหน
ไม่แต่พี่ธรรมดาไม่ได้รู้สึกแบบนั้น
อะไรคือ
ไม่รู้สึกเหมือนโคลาปลอม
แต่มันไม่ซ่าเท่าเป๊ปซี่ธรรมดาปะ
ใช้วุ้นแปลภาษาแล้วกัน Staying off caffeine อ๋อคาเฟอีนเยอะพิเศษ
อ๋อกินแล้วดีดเลยดิไปลุย
เหมือนต้องไปหลังอีก ใช่ไหมแต่ลึกเขาไม่แน่ใจ
หลังพอแล้วจ้ะ
อือหืออือหือ อ่ะซึบ
เหรียญเหรียญ ทุกคนเอาจริงตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราอยู่ตึกอะไรแต่ว่าคือมันมี10ชั้นแล้วคือ10ชั้นขายแบบ คล้ายคลึงกันมากๆแล้วคือเป็นแบบการ์ตูนล้วนๆแต่มันก็แบบ ไม่ได้แค่การ์ตูนที่เป็นแบบ ยังไงคือเราก็ไม่ใช่สายการ์ตูนนะมันไม่ใช่การ์ตูนที่เป็นแบบ ไม่ใช่วันพีซไม่ใช่ตัวการ์ตูนญี่ปุ่นญี่ปุ่นจ๋าๆไปซะหมดอะไรเงี้ยคือมันก็มีพวกโดเรมอนสนุปปี้โปเกมอนอะไรอย่างเงี้ยด้วย
อืม
คนเยอะนะเนี่ยดูดิ
ถ้ามีสเก็ตบอร์ดคงดี
เฮ้ยเขาไปเร็ว <laughs> แต่ว่าวันนี้วันอาทิตย์อะคนญี่ปุ่นก็เลยน่าจะเยอะแหละเพราะว่า แล้วเราข้ามตรงนี้ได้เลยเหรอ
เราตามเขา เราตามลุงญี่ปุ่นมา
เฮ้ยไฟเขียวกระพริบแล้ว
รู้
ทุกคนตอนนี้นะคะแป้งอยู่ที่ร้าน อยู่ตึกม่วงนะตึกทาเคยะก็คือจริงๆร้านนี้เป็นแบบคนไทยต้องมาอยู่แล้วอะ แล้วก็เจอของเล่นก็เลยจะเอามาถ่ายให้ดูเฉยๆนะเนี่ยไปเจอเครื่องนี้ คือเครื่องเนี้ยมันเป็นเหมือนเครื่องแบบแปลภาษาใช้คำว่าบุญแปลภาษาก็ว่าได้คืออันเนี้ยเนี่ยคือตอนนี้ใช่ไหม เราเลือกภาษาได้ นะ return ก่อนคือเปิดมาปุ๊บมันเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็เลือกภาษาว่าโอเคเราภาษาไทยประเทศไทยเสร็จอ่ะเราจะสแกน บ้างจะสแกนอันนี้นะ นี่พอบ้างสแกนเสร็จใช่ไหมอันเนี้ยที่บ้างซื้อมันเป็นมาร์คที่มาร์กหน้า แล้วก็เนี่ยมันก็จะบอกว่าเป็นแผ่นอาหารซาโบริโน่32ชิ้น ทุกคนคะตอนนี้แป้งอยู่ที่ร้านอิโซมารุซุยเซนนะก็วันนี้มากินข้าวเย็นกันแถวแถว ueno เหมือนเดิมนะคะแถวที่พัก ร้านนี้คึกคักมากนะก็จะเป็นร้าน feel แบบปิ้งย่างซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่เด็ดของเขาจะเป็นมันปูย่างซึ่งเราสั่งมาเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้อาหารทยอยมานะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เราจะเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยไหม ทุกคนอาหารเริ่มเต็มโต๊ะเหมือนที่จะไม่ค่อยจะพอแล้วนะตอนนี้ก็อันนี้ที่สั่งมานะก็จะมีอันนี้เป็น ที่ปลาแซลมอนเอ้ยที่ปลาทูน่า ก็เหมือนกับว่า เอาไปย่างแล้วทอดอะรวมๆกันหลายอย่างเคยกินที่ไทย ร้านนึงแถวๆสีลมแล้วมันดีงามมากก็เลยจะมาลองชิมที่นี่ดูนะว่าเป็นยังไงแล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนแบบ feel แบบกุ้งทอดอะบ้านเราอะ กินอิ่มแล้วนะคะทุกคนก็เมื่อกี้นะกินไปทั้งหมด 6,600 เยนนะประมาณ 1,800 อ่ะประมาณเนี้ย 1,800 บาท ถามว่าแพงไหมก็จริงๆก็ไม่แพงหรอกเพราะว่ามันเป็นอาหารซีฟู้ดนะแล้วก็แบบ ของเขาก็โอเคของเขาก็ดีแล้วก็ บรรยากาศโดยรวมคือญี่ปุ่นแบบมากมากแบบคึกคักเสียงดังเหมือนแบบคนแบบมากินเหล้ากินเบียร์หลังเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมานั่งคุยกันนู่นนี่นั่น ก็แต่ตอนนี้หัวเหม็นมากคือรู้สึกได้โดยแบบ แค่ยืนอย่างเงี้ยยังได้กลิ่นแบบวนรอบตัวเองอะ แล้วก็ อะไรอีกอะก็ไม่มีอะไรก็โอเคก็คือร้านนี้จริงๆใครมาก็ต้องแบบมาแหละ เพราะว่าคนญี่ปุ่นก็กินเยอะคนไทยก็กินเยอะก็ลองแวะกันมาดูสักรอบหนึ่งแล้วชอบไม่ชอบก็ค่อยว่ากันอ๋อแล้วก็จริงๆอะพวกเงินญี่ปุ่นอะ พยายามแบบตั้งใจดูดีๆมันจะเพลินเพราะเราจะรู้สึกว่ามันเป็นแค่เหรียญ แต่จริงๆแบบเหรียญ100 เยนมันก็คือ30 บาทใช่ป่ะเราใช้จ่ายแบบง่ายมากเหรียญเต็มกระเป๋าเลยอะเพราะฉะนั้นเวลาแบบ สั่งก็แบบลองคำนวณเงินดูดีๆละกันโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันต่อเนาะ นี่ไว้ ข้างในเป็นอย่างนี้แล้วเราจะเอาขึ้นมายังไงอ๋อนี่ไงเขาก็บอกว่าเบอร์2อยู่ก็แกะอย่างนี้ค่ะ หูเกือบละลายเนี่ยมันจะเดินเล่นเพลินไปหน่อยเมื่อกี้
เฮ้ย
เก๋ปะล่ะ อ้าวอ๋ออย่างนี้คือด้านหน้าถูกปะ มันเป็นไอติมรสวานิลา แป้งเครปเป็นแบบแป้งเครปจริงๆอะ ทำลายกันเลย นุ่มมากเนี่ย เก๋อะ ดีงามค่ะทุกคน เราเดี๋ยวจะไปนอนจริงๆแล้วเดี๋ยวจะกลับห้องพักแล้วค่ะบ๊ายบาย